ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการสวนยายศรีทางช่องลูกข้าวหนึ่งและ108share นะครับ วันนี้จะมารีวิวต้น เราเอาจริงๆเราไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าต้นอะไรนะขออภัยด้วย ก็คือต้นอย่างนี้แหละถ้าแบบว่า มันเป็นต้นที่เป็นต้นไม้ที่แบบโตไวมากอะครับ เนี่ย อันนี้คือตอนปีแรกก็คือโตช้านะ แต่ว่าหลังจากที่มันแบบ มันตั้งตัวได้อะไรเงี้ย มันก็คือจะโต แบบไวใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นแผ่กิ่งก้านสาขามีร่มเงา น่าจะจามจุรีไหมเนี่ยนะ ต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัย เอ้ย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย แผ่กิ่งก้านสาขาคือแบบข้ามถนนสองเลนมาได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นร่มเงาให้กับบ้านที่ดีมากนะ อันนั้นคือข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ เนื้อมันจะ ด้วยความที่มันโตไว แต่ว่า เหมือนเนื้อไม่แน่นน่ะ กระดูกไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยนะครับ ข้อเสียก็คือ กิ่งก้านมันเนี่ยจะ เนื้อไม้มันจะเนื้อไม้มันจะไม่ค่อย ไม่ เขาเรียกว่าอะไรวะไม่แน่นน่ะ เนื้อไม้ไม่แน่นนะครับ แล้วมันก็จะมีการแบบ สลัดกิ่งทิ้งกิ่งตลอดเวลาเนี่ย อันนี้ ก็พร้อมที่จะร่วงลงมาแล้วเนี่ย อันนี้นะ อันนี้ และ ที่ต้องออกมาทำคลิปก็คือ ถ้าเห็นต้นไม้แบบนี้เห็นมันร่มๆเอารถไปจอดใต้ต้นไม้ดีกว่าอะไรเงี้ย อย่าหาทำนะครับ คือเราก็ได้รับคำเตือนจากพี่เขยมาบ่อยครั้งนะ แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราในวันนี้ คือกิ่งไม้มันตกลงมาเนี่ยรถบุบเลยนะครับ ดีนะมันตกใส่ดีหรือเปล่า <laughs> ไม่ดีหรอก แต่ก็ดีกว่าที่ตกใส่กระจก เพราะว่าถ้ากระจกแตกร้าวเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทันทีใช่ไหม แต่อันนี้ตกใจใส่เสาเอใส่เหล็กบางอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะพอไปแก้ปัญหานั่นโน่นนี่ได้อะไรประมาณนั้นนะโอเค ก็ <coughs> ที่มารีวิวเนี่ยไม่ได้จะขาย เมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นกล้าอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามาเล่าให้ฟังถึงข้อดี ข้อเสียของต้นไม้ที่มี ที่แบบสูงโปร่งแบบนี้ แล้วก็ให้ร่มเงาที่แบบว่ามันน่าอยู่มันทำให้บ้านอยู่ร่มเย็นมาก ซึ่ง เราเป็นคน ต้นคิดนะครับ เป็นตัวต้นเรื่องให้นำมาปลูกนะ แล้วเราเอาต้นกล้ามาด้วย แต่ว่าไม่ได้เป็นคนปลูกเองนะฮะประมาณนั้น แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ มัน กิ่งก้านมันกว้างใหญ่มากอะไรเงี้ย ถ้าปลูกใกล้ๆเสาไฟฟ้าแล้วโดนสายไฟฟ้าอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับ ก็วางแผนดีๆก่อนที่จะปลูกเนาะ เพราะว่า มันรัศมีมันเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางมันเนี่ยน่าจะ ไม่ถึง 20 เมตรก็เหลือน้อยอ่ะจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งโน้น ค่อมถนนได้เลยอ่ะทั้งที่ต้นไม้ไม่ได้ปลูกอยู่ติดถนนเนอะปะ นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับมันต้องมีคอนเทนต์ประมาณนี้แหละต้องแบบได้ลงทุนต้องมี ความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สินขึ้นมานิดนึงอ่ะถึงจะแบบว่าเป็น inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจให้ทำคลิปนะครับมันถึงจะมีกิมมิคในคลิปอะไรเงี้ยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับจบแบบช้ำๆ <laughs> หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับแชร์กดแชร์แชร์ subscribe ครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับขอตัวไปย้ายรถไปในที่ปลอดภัยก่อน <laughs> ก่อนที่มันจะโดนซ้ำอีกรอบ